สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรสำหรับคนที่มีปัญหามือเหี่ยว แห้งกร้านแล้วก็ดำนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเพจ Facebook ช่อง Mook Berry 40 ก็สวยได้ให้มุกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆอีกช่องทางหนึ่งค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมตัวแรกที่เราจะต้องใช้ก็คือกล้วยนะคะ จะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยหอมก็ได้ค่ะสำหรับกล้วยเขาก็มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียว ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มเนียนกระชับยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับกล้วยก็ให้เรานำกล้วยไปบดให้ละเอียดเลยนะคะ ใช้กล้วยประมาณครึ่งลูกหรือ1ลูกก็ได้นะคะ หลังจากที่เราบดกล้วยจนละเอียดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้ไข่นะคะ ก็ให้เราแยกเอาเฉพาะไข่แดงค่ะ หลังจากที่เราแยกเอาเฉพาะไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเทไข่แดงลงไปได้เลยค่ะ สำหรับส่วนผสมตัวต่อไปที่เราจะใช้ก็คือเบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมคโคร โลตัส บิ๊กซีค่ะ เบกกิ้งโซดาเขาก็จะช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มเนียนกระชับยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยลดพวกคราบต่างๆได้ด้วยนะคะ ช่วยขจัดพวกเซลล์ที่ตายแล้วให้หลุดออกได้อย่างดีเลยค่ะ สำหรับใครที่เคยหมักเนื้อนะคะ ก็จะรู้ว่าใช้เบกกิ้งโซดาหมักเนื้อก็จะทำให้เนื้อของเรานุ่มมากๆเลยนะคะ ผิวของเราก็เช่นกันค่ะ เมื่อเรานำเบกกิ้งโซดามาใช้กับผิวของเรา ผิวของเราก็จะนุ่มเนียนยิ่งขึ้นค่ะ เบกกิ้งโซดาเราก็จะใช้ 1-2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับสูตรนี้ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 7 วันนะคะ ขั้นตอนวิธีทำก็ให้เราหาเวลาว่างในการมาร์กมือของเราหรือว่าเท้าของเราได้เลยนะคะ หรือว่านำไปมาร์กหน้าของเราได้เลยค่ะ สูตรนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทุกวันนะคะ หลังจากที่เรามาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วค่อยล้างออกค่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ
หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราใช้ครีมบำรุงหรือว่าใช้โลชั่นบำรุงมือของเราหรือว่าผิวของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมุกจะใช้ครีมนีเวียบำรุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับในช่วงก่อนนอนนะคะ ก็ให้เราทาครีมบำรุงมือของเราหรือว่าผิวของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทาให้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อเราจะได้มีผิวที่นุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ